ต่อไปพบกับพี่วิทย์เสียงหล่อประจำร้านเส่งฮวดคลังไฟฟ้าครับ
สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เจอแน่นอนนะครับ กับนาทีทองจากเส่งฮวดคลังไฟฟ้านะครับ นะ วันนี้เจอกับ LED TV 32 นิ้ว เหลือเพียง 2,590 บาท แว้ว เต็มคาราเบลไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้ 2,590 บาทกับ LED TV 32 นิ้วนะครับ แวะมาดูแวะมาชมกันนะครับผมนะฮะ กับโปรโมชั่นพิเศษจากร้านเส่งฮวดคลังไฟฟ้านะจ๊ะนะจ๊ะ แวะมาดูเลยนะฮะ วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะครับ จำนวนจำกัดนะครับผมนะฮะ LED TV 32 นิ้ว 2,590 บาทเท่านั้น ถูกกว่า 24 นิ้ว ราคานี้ราคาเดียว ถูกที่สุดในประเทศนะจ๊ะนะจ๊ะ แวะมาดูกันก่อนนะครับผมนะฮะ เรามาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทยด้วยกันนะครับ กับเทศกาลสงกรานต์ วันนี้จัดเต็มจัดหนักแน่นอนครับ กับ LED TV 32 นิ้ว เหลือเพียง 2,590 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ